สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องหมอลำเก๋ค่ะ วันนี้มากินข้าวนำเพิ่นสาวค่ะก็เลยว่าสิเฮ็ดแกงเห็ดกันเด้ มีเห็ดอ่าบ่บ่ใส่บึกอือโอ้สิว่าสิบอกว่าบ่ใส่บึกอือ
ไม่สิ
นี่ค่ะนางก็สิเฮ็ดมีเห็ดอันนั้นบ่เห็ดเฟียงอ่ะ
อืมค่ะเฮ็ดเพียงมันอยู่ได้บ่โดนแหมมันนั่นไว้ถือไอฝนมันก็เปื่อยแล้ว
มันสิแกงเห็ดหยังบ่นี่
แต่เฮ็ดอันอิหยังเกาะ
อุ้ยอันนี้บ่ใส่บ่ใส่
บ่ใช่เฮ็ดหูหนูมา
เออเอาเห็ดอันเออลิ้นจือน่ะถ้าได้กินข้าวเช้าอยู่
มันคือสู้จ่อยนะฮะว่าคือวันขึ้น
บ่ล่ะเป็นน้ำเสือมึงกินน้ำกูบ่นี่
โอ้กินข้าวอิ่มวังใดน่ะ
สู้กินเป็นหมู่กูแหน่กูบ่มีหมู่กิน
มันสินั่งเป็นนี่ดอกแกงหอยแครงอยู่
นี่ค่ะพี่น้องค่ะเห็ดเห็ดรวมนะคะตอนนี้คือสูตรของนางนะคะอืมปลาร้า
อืมนี่เป็นอย่างที่
ไปสองทัพพีใส่พริกลงไปค่ะก็ว่าไฟคือแห้งแต่สูไฟมันแห้งโพดบ่
อืมมันเปียกยับเปียก
โหไป
ซื้อถุงได้เลย
รอแค่มันสุก
เพราะนั้นเขาทำเสร็จแล้วไงก็ รอแค่ที่อยู่ตอนเนี้ย
อืม งั้นเอามาเลยเดี๋ยวพี่จะไปพรุ่งนี้
อ๋อ
มาแล้วค่ะมาแล้วดูหน้าตาหน่อยค่ะ <laughs> ลวงน้ำไปหนู
โอ้แม่นแล้วเจ้าของบ่ใส่ผักขาเนาะ
โอ้ย
อันก็ตามสูตรเขาเนาะ
ไปเอามา
เจ้าของบ่ใส่ผัก
เอาเขามานำ มาค่ะพี่น้องกินข้าว ชิมก่อน แกงเห็ด
นั่นล่ะ
พอโยละวาน มันรสชาติคล้ายๆกันกับอันเห็ดละโงกปะนะ ลองชิมเบิ่ง เห็ดออรินจือบ่เพิ่น นัวนัว จะกิน น้ำปลาแดกห้วนห้วน แซ่บค่ะ อันนี้คือข้าวเช้าพี่น้อง คือฝนสิตกอีกแต่มื้อนี้ รอข้าวก่อน รอข้าวมาเลย แกงเห็ดตกข้าวเปล่า กับฮอทดอกกับอิหยังนี่หมูหยัง
เชียง
อันนี้ไหม
เชียงแล้วก็หมูทอดน้ำตาล
ว่าว่า ว่าจะสั่งกับหมูก็ยัง ก็หมด
หมดไปเลย
ว่ากินผู้เดียว
อืมแล้วแพ้ของแม่
ข้าวเช้าค่ะ อืม ข้าวเช้าตอนนี้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงแล้ว ห้าโมงสี่สิบหกนี่ค่ะ ห้าโมงสี่สิบหก คือหาโมงแรงเลยพี่น้องมันหาโมงเช้าเนี่ย สี่หกโมงแล้วค่ะบนบรรยากาศอากาศข้างนอกเหมือนฝนจะตกแล้ว ครึ้มนะคะตอนนี้กำลังกินข้าวค่ะมาด้วยค่ะกินข้าว แล้วกินข้าวแล้วจังคุยกันเนาะค่ะ อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะอิ่มแล้ว นี่มาเบิ่ง <laughs> ตักกินแต่เห็ด อันนี้ก็กินค่ะ
หมดซ่านี่เสียดาย
อืม มีหอยของหวาน
ที่หน้าบ้านก็มีเด้
อืม
สามโลห้าสิบ
สามโลห้าสิบเขาขายสามโลร้อยแต่เดี๋ยวนี้เจ็ดโลร้อยเดี๋ยวได้เดี๋ยวนี้
คุณต้นเราเปลี่ยนราคาขายใหม่เนาะ มันบอกว่าเดี๋ยวนี้เจ็ดโลร้อยเราขายสามโลห้าสิบ
ค่ะ
ร้านเราขายถูกแล้วใช่ไหม
จะขายเจ็ดโลร้อยก็ได้ค่ะ
เอาว่าเจ็ดโลร้อยเอาสุดท้ายนะ มันจะขายให้นะว่า
ค่ำแล้ว ฝนก็สิตกจักสิไปไสจั่งใดมาจั่งใด แม่นกลับห้องก็บ่ได้นอนเพราะว่าหัวแต่ตื่น ไปไสก็บ่ได้บัดนี้ ฝนก็ตก ค่ะพอดีลูกค้ามาสั่ง ตำหยังก่อน ตำมั่ว
ตำมั่ว
อ่าเพิ่นตาตัดผมมาคือน้องกินแท้
อากาศมันร้อนค่ะต้องเข้าใจ
ยังน่ะ
น้ำตาล ไม่เราบางเขาสิ
น้ำตาล มันสูตรหน้าค่ะพี่น้อง ที่เขาจะเตรียมไว้ทุกอย่าง ใส่มะนาวสองเปียง น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ หนึ่งกระบวย โคเลโคเลค่ะกัน แล้วก็จะมาหยิบเคี่ยง อันนี้เขาเรียกตำมั่วนะคะ ตำมั่วตำซั่ว มั่วกับซั่วเดียวกันบ่
บัว
ซั่วนี่ใส่ข้าวปุ้นบ่
ใช่ ใส่กระเพาะ
มั่วนี่คือใส่ทุกอย่างใช่ไหม
มั่วใส่ทุกอย่างยกเว้นหอยเชอรี่
ยกเว้นเครื่องทะเล
ยกเว้นหอยเชอรี่ค่ะ
หอยเชอรี่ไม่ใส่นะคะ ฝนตกแล้ว มั่วนี่ไม่ใส่ขนมจีนใช่ไหมคะ
ใส่ค่ะ
ไม่ใส่ข้างหน้า มันหอมกลิ่นปลาร้ามากยั่วยวน พี่น้องมีหอดปิ่งไก่หน่อยเด้ เนี่ยปิ่งไก่หน่อยน้อย ปิ่งไก่หน่อยไว้ละสามบาท
โอ้ยอันนั้นเดี๋ยวเอาไปลง <laughs> มันผิดพลาดทางเทคนิค <laughs> เป็นไก่นิโก้
อ๋อนี่อบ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 เพลินค่ะ
อบเกินเวลา
ไก่อบเพลิน
ย่างเกินเวลา
อืม เผ็ดพอดีค่ะเผ็ดพอดี
ยั่วๆจ้า ลูกค้าทากิน
ทอดตักให้เพิ่นเพิ่นขาฝนสิตกห้ามเพิ่น
แล้วก็สิบตกเลยตกเลย
เวลาเข็ดเขี้ยวตอนขวดโคกเนี่ย ครกจักบาทเนี่ย
ตำมั่วห้าสิบค่ะ
ตำมั่วห้าสิบ คนตำเท่าไหร่
ตำประเมินราคาเลย
สามสิบห้า คนตำสามโลร้อย
โอ้ย อุ้ยสามโลร้อยได้ไร
เดี๋ยวนี้มันเด็กจักโล
สี่สิบเก้าโลจ้า สี่สิบเก้าโล
บวกลบคูณหารเข้าไป
สี่สิบเก้าหารเท่าไหร่นะ
อันนี้รับส่งแก๊บพร้อมแม่นบ่ค่ะ แก๊บก็ส่งนะคะ
จ้า แก๊ปมารับค่ะมีแก๊ปฟู้ดแพนด้าค่ะ เออแล้วก็ไลน์แมนค่ะ
ไลน์แมน ขายขายหลายอย่างค่ะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นพริกทอดนะคะ หมูทอด โอเค แข็งนี่ อิ่มแล้วนะคะไม่กิมฟัน <laughs> ดัดเขียวมันสิมาขังอยู่เขียวค่ะพี่น้อง
ไม่ค่ะไม่มันสัญญาใช่ไหมคะ
นะคะ อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณสำหรับคลิปนี้สำหรับพี่น้องที่เขามาชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอลำเก๋ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ สี่หมื่นซับกว่าแล้วนะคะให้หอดหาหมื่นเร็วๆด้วยพี่น้องเกจะแกะเสือนะคะ บ๊ายบาย